บทที่ 35 เล่าฮูหยินแผลงฤทธิ์ เห็นแน่ชัดว่าเซี่ยวเกียงพอเสียชีวิตค่ายกลประหลาดนี้ต้องล่มสลายเล่าฮูหยินพอดีเข้ามาทดแทนตำแหน่งของเซี่ยวเกียง เล่าฮูหยินพอหยุดยั้งยืนหยัดมั่นก็ตวัดเท้าเตะซากศพเซี่ยวเกียงปลิวกระเด็นกรวดกลาดสายตามายังราชันขาวกล่าวว่าค่ายกลไร้วิญญาณของเรานี้ใช้ทั้งสิ้นรวม2 ครั้ง ทั้ง2 ครั้ง ล้วนถูกจู่โจมทำลายในตำแหน่งเดียวกัน ท่านทราบหรือไม่ว่าเป็นเพราะเหตุใดราชันขาวไม่ทราบว่านางไฉนถามเช่นนี้งงงันวูบจึงกล่าว เพราะเหตุใดหรือ เนื่องเพราะเราคำนวณผิดพลาดคนชักนำค่ายกลไร้วิญญาณสมควรเป็นบุรุษจึงถูกต้อง อ้อ เล่าฮูหยินกล่าวว่า สมมติเช่นท่านหากแม้นเซี่ยวเกียงเป็นบุรุษเมื่อครู่ตวัดกระบี่ขึ้นเพียงพลิกแพลงเป็นท่าชูไฟผ่านฟ้า ก็สามารถฟันร่างท่านเป็นสองเสียง แต่เนื่องเพราะนางเป็นบุรุษที่ยังไม่แต่งงานจึงสูญเสียโอกาสนี้ เล่าฮูหยินกล่าวอีกว่า ตอนนี้ท่านเห็นพ้องว่า ค่ายกลไร้วิญญาณนี้ไม่สามารถจู่โจมทำลายกระมัง ราชันขาวขบคิดแล้วส่ายหน้ากล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ ในโลกไม่มีค่ายกลที่ไม่สามารถทำลายได้ ฮะ โกเอี้ยงชัง ท่านต้องการทดสอบดูหรือ ราชันขาวงงันวูบจึงกล่าว ท่านเป็นใคร ในบุริมน้อยคนที่ล่วงรู้ชื่อแท้ของราชันขาว ดังนั้นราชันขาวอดตื่นตระหนกไม่ได้ เล่าฮูหยินคล้ายรู้สึกตัวว่าพลั้งปากไป เงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ท่านไม่ต้องถามว่าเราเป็นใคร ตอนนี้ท่านจะทดสอบอานุภาพของค่ายกลไร้วิญญาณหรือยินยอมวราเมื่อรับการจับกุม ราชันขาวจับจ้องมองนางอย่างแตกตื่น พลันโพล่งว่า ท่านคือเฮียบุญหรือ เล่าหูยินไม่รอให้มันกล่าวจบ หลีดนิ้วทั้งห้าจู่โจมเข้าหา ในชีวิตราชันขาวไม่เคยตื่นตระหนกเช่นตอนนี้มาก่อน พอเห็นเล่าหูยินลอยตัวจู่โจมเข้ามา รีบถอยปราดไปสามเสี้ย พลิกข้อมือร่ายรำกระบี่เป็นรูปพัด ปิดสกัดช่องโหว่ทั่วร่างไว้ ได้ยินเสียงทึบ พลังดัชนีของเล่าหูหยิน จี้สกัดถูกม่านกระบี่ ม่านกระบี่รูปพัด กลับถูกทะลวงเป็นช่องใหญ่ ความตื่นตระหนกของราชันขาว ไม่อาจบรรยายเป็นถ้อยร้อยวาจาได้ ยามฉุกละหุกถอยปราดไปเจ็ดเสีย เล่าหูหยินพอขยับเคลื่อนกาย ค่ายกลไร้วิญญาณก็เคลื่อนไหวตาม ราชันขาวตกเป็นฝ่ายรับ กอบกับอานุภาพค่ายกลเพิ่มพูนทวีคูณ ต้านรับได้เจ็ดกระบวนท่า ก็ถูกเล่าหูหยินคุกคามสู่จุดอับไม่มีหนทางถอยอีก ในชีวิตมันไม่เคยทุลักทุเลเช่นนี้มาก่อน กลับถูกบีบคั้นคุกคามจนไม่สามารถเสือกส่งกระบี่ออกได้ เล่าหูหยินกล่าวเสียงเย็นชาโกเอี้ยงชัง ท่านยอมรับนับถือแล้วหรือไม่ ราชันขาวขบกรามกล่าวว่า ท่านถือดีในพวกมาก มีนำซ้ำลอบทำร้ายก่อน จะให้เราน้อมรับนับถืออย่างไร เล่าหูหยินแค่นหัวเราะกล่าวว่าโกเยี่ยงชัง เมื่อ20 กว่าปีก่อน พลังฝีมือท่านเพียงเหนือกว่าเราครึ่งขั้น ตอนนี้ หยุดเล็กน้อยจึงกล่าว ตกลงเราจะให้โอกาสท่านสักครั้ง กล่าวจบถอยปราดไปวาเศษ ล้วงขลุ่ยเงินจากอกเสื้อเหล่าหนึ่งเป่าเป็นเสียงเกลี้ยวกราดแหลมเล็กคราหนึ่ง ผู้กลุ่มทั้ง10 กว่าคนพลันถอยปราดไป ยืนอยู่ห่าง3 วา ก็ตั้งเป็นค่ายกลรูปสามเหลี่ยมค่ายหนึ่ง เล่าหูยินซุกเก็บขลุ่ยเงินล้วงกระบี่สั้นจากแขนเสื้อเล่มหนึ่งกล่าวว่าโกเยี่ยงชัง วันนี้เป็นวันตายของท่านแล้ว กล้ามเนื้อบนใบหน้าราชันขาวกระตุกเข้าหากันคราหนึ่ง แต่ปล่อยกระบี่ห้อยลงปักตรึงกับพื้น เล่าหูยินกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด โกเยี่ยงชัง ท่านไม่กล้าลงมือหรือ ราชันขาวท้อถอนใจกล่าวว่า เฮียบุญ ท่านแค้นเราป่านนี้จริงๆหรือเธอ เราไม่เพียงแค้นท่าน ทั้งยังแค้นคนฝึกปรือวิชาบูทั้งหมด 20 กว่าปีมานี้ท่านฝึกอบรมคนเหล่านี้เพื่อจัดการกับเราหรือ อย่าได้ยกย่องตนเองไปท่านไม่นับเป็นอย่างไรได้ ราชันขาวกล่าวว่า ท่านเป็นบุคคลรู้จักเราลึกซึ้งที่สุดครั้งกระโน้นเล่าหูยินตัดบทว่าอย่าได้กล่าวถึงเรื่องครั้งกระโน้น หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อ ท่านไม่ใช่ไม่ยินยอมนับถือหรอกหรือ เราจะเปิดโอกาสให้ท่าน ราชันขาวส่ายหน้ากล่าวว่า เราจะไม่ต่อสู้กับท่าน ท่านเป็นคนของวังราชันราชินี ดังนั้นอย่าได้บีบบังคับเรา เล่าหูยินกล่าวเสียงเย็นชา เราถูกอเปหีออกจากวังราชันราชินีแต่แรกไม่นับเป็นคนวังราชันราชินีแล้ว ท่านแม้ถูกอัปเปหีออกจากวังราชันราชินี แต่พลังฝีมือของท่าน เริ่มเรียนจากวังราชันราชินี ท่านวางใจเถอะ เราไม่ต้องใช้วิชาฝีมือของวังราชันราชินี ก็สามารถโค่นท่านพ่ายแพ้ กล่าวจบ สืบเท้าเข้าหาราชันขาว ราชันขาวร้องว่า เฮียบุญท่านรอสักครู่ ท่านยังมีคำพูดใดจะกล่าวหรือเฮียบุญเราทราบว่าท่านแค้นเราแต่ครั้งกระโน้น ไม่ใช่ความผิดของเรา หากแต่เป็นซือแปะ เล่าหูหยินกล่าวเสียงเกลี้ยวกราดตอนนี้ท่านยังคิดบ่ายเบี่ยงอีก ครั้งกระโน้น ท่านคิดรับตำแหน่งของซือแปะจึงขจัดเล่งตัวกอออกไปคุมขังเจเจเราไว้ในวังเป็นเหตุให้ ใช่แล้วตอนนี้เจเจท่านอยู่ที่ใด เล่าหูหยินกระชากเสียงว่า ท่านต้องการหานาง ท่านยังทำร้ายนางไม่สาสมหรือ นางขยับกายวูบ สะบัดกระบี่สั้นเป็นประกายสายยาวเหยียด แผ่พุ่งใส่ราชันขาว ราชันขาวระมัดระวังแต่แรกว่านางจะลงมือด้วยความขุ่นแค้นปัดป้องกระบี่โผพุ่งกายขึ้นเล่าหูหยินกูร้องเบาๆ คุมกระบี่ไล่ล่าตามราชันขาวขึ้นไป ภายใต้แสงไฟโชติช่วงสาดส่องเห็นประกายกระบี่สองสาย กลาดเกลี้ยว คล้ายมังกรปราดเปรียวสองตัวพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ราชันขาวลอยตัวขึ้นสูงสองวา หันหมุนคว้างรอบหนึ่ง ซัดกระบี่มาเพลงกระบี่มังกรหัวนี้ เป็นไม้ตายประจำวังราชันราชินีเล่าหูหยินเห็นรุ้งกระบี่แหวกพุ่งมาอย่างเร่งร้อน ต้องตวาดเบาๆ จู่โจมเข้ารับตัวกระบี่ ตัวกระบี่นี้ต่อเนื่องตามกัน พลังกระบี่แผ่กระจายจ้า ปกคลุมตลอดทั้งร่างไว้ ได้ยินเสียงเปลืองเปลืองสองครั้ง กระบี่สองเล่มปะทะกัน ราชันขาวลอยอยู่กลางอากาศ เห็นเพลงกระบี่มังกรหวนของตน ไม่สามารถปลิดชีวิตฝ่ายตรงข้ามมิหนำซ้ำกระบี่ยาวถูกกระแทกหักไปครึ่งท่อนสร้างความตื่นตระหนกยิ่ง มันคิดไม่ถึง20 กว่าปีให้หลังของวันนี้ ศัตรูเมื่อการก่อน จะมีฝีมือรุดหน้ากล้าแข็งปานนี้ กลับอาศัยกำลังภายในอันลึกล้ำ ต่อต้านท่ากระบี่มังกรหวนได้ ในยามตื่นตระหนกเห็นเล่าหูหยินตวัดสองมือ บังเกิดเสียงดังขึ้น ราชันขาวเพ่งตามอง เห็นเข็มเงินจำนวนมากมายสุดขนานับซัดพุ่งมาอย่างแน่นหนา ราชันขาวขยับสองมือ ฟาดพลังฝ่ามือกลุ่มหนึ่ง ลอยตัวขึ้นอย่างเร่งร้อน ก้าวย่างกลางอากาศติดต่อกันสี่ก้าว เข็มเงินเหล่านั้นบ้างถูกพลังฝ่ามือกระแทกร่วงหล่น บ้างผ่านใต้เท้าไป ไม่ชัดถูกร่างแม้สักเล่มเดียว แต่เล่าหูหยินกลับพุ่งตามติดมา โดยไม่ยอมเลิกรา วิชาฝ่ามือนาง ผิดแผกจากราชันขาว ถ้าย่อยเหยียบเท้าลงบนหลังเท้าตัวเอง ดีดกายลอยตัวขึ้นวาเศษซัดอาวุธออกสิ่งหนึ่ง อาวุธลับของนางเป็นห่วงดำรูปวงเดือน บนห่วงยังคล้องเชือกหนังผูกติดกับข้อมือนาง ห่วงคู่พอซัดพุ่งออกคล้ายงูดำสองตัว พุ่งใส่สองแขนราชันขาว ราชันขาวคิดไม่ถึงเล่าหูหยินสามารถติดตามมาทัน อดสถานใจวูบฝืนใจก้าวเท้าขึ้นไปอีกหนึ่งก้าว คิดหลบเลี่ยงจากห่วงดำรูปวงเดือนทั้งสองอันแต่งูดำทั้งสองเส้นคล้ายมีดวงตางอกเงยราชันขาวลอยตัวห่างเสียเศษ งูดำก็ยืดกายขึ้นอีกเสียเศษ พอดีคล้องใส่สองแขนมัน เล่าหูหยินกระตุกเชือกหนังวงดำรูปวงเดือนทั้งสองวง ประกบเข้าหากัน งับแขนราชันขาวอย่างแน่นหนา ราชันขาวรู้สึกสองแขนตึงวูบ จากนั้นคล้ายถูกเข็มเล็กๆมากมายสุดขนานับ ทิ่มแทงใส่เลือดเนื้อ สองแขนไม่อาจขยับเคลื่อนไหวได้ ยามนั้นลมปราณของมันใช้สิ้นสุด ไม่สามารถลอยตัวอยู่ได้ต้องตกวูบลง เล่าหูหยินตะปบร่างมันไว้กระโดดลงสู่พื้น จากนั้นจี้สกัดจุดมันไว้ กล่าวว่าโกเยี่ยงชังตอนนี้ท่านมีคำพูดใดจะกล่าวหรือ ราชันขาวจับจ้องมองนางอย่างเย็นชากล่าวว่า ท่านใช้อาวุธลับใด นี่เป็นเครื่องมือที่เราใช้ จับสัตว์โลกเฉพาะเรียกว่า คุ้งซิ่วเฉาะราชันขาวทอดถอนใจกล่าวว่าคับแค้นเราป่านนี้จริงๆหรือ เล่าหูหยินคลายห่วงรูปวงเดือนออกเห็นบนห่วงฝังเข็มเล็กๆดุจเส้นผมถี่ยิบ ภายใต้แสงไฟสาดส่องตัวเข็มสะท้อนประกายสีเงาเงิน ราชันขาวใจสะท้านหวั่นไหวกล่าวว่าเฮียบุญเข็มเหล่านี้ล้วนอาบยาพิษ มิผิดพิษชนิดนี้ผสมจากพิษ17ชนิดในโลกนี้นอกจากเรา ไม่มีใครสามารถขจัดพิษได้ ราชันขาวหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า ท่านยังคงฆ่าเราเถอะ เฮียบุญหัวเราะคิกๆกล่าวว่า ไหนเลยง่ายดายปานนั้น เราจะชมดูท่านถูกพิษกำเริบตกตายด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว นางเหลียวหน้าไปยังดารุณีข้างกายกล่าวว่าเอียงเอียงเจ้าทราบหรือไม่ว่า เราจะจัดการกับมันอย่างไร ล้อเอียงเอียงก้มศีรษะลงกล่าวว่า เล่าหูหยินข้าพเจ้าไม่ทราบ เราจะให้มันถูกพิษเคี่ยวเข็ญทรมาน3 วัน จากนั้นรักษาให้มันแร่เนื้อมันทีละชิ้น ให้มันหลั่งโลหิตจนหยดสุดท้าย ราชันขาวสยิวกายอย่างหนาวเหน็บ ขณะจะโคจรพลังคุ้มครองชีพจรหัวใจ จนใจที่จุดเส้นถูกบีบสกัดไม่สามารถโคจรได้ สองแขนคล้ายถูกวางอยู่ในเตาไฟทั้งแสบร้อนทั้งเจ็บปวด ต้องถลึงตาใส่เล่าหูหยิน ปากกล่าวว่าท่าน เล่าหูหยินกล่าวเสียงเย็นชา ท่านคิดไม่ถึงจะมีวันเช่นนี้กระมัง เฮ้อ เราสำนึกเสียใจที่ครั้งกระโน้นไม่ได้ฆ่าท่าน เล่าหูหยินกล่าวว่า เรื่องที่ท่านสมควรสำนึกเสียใจมีมากมายยิ่ง นางจับจ้องมองป่าไผ่ ที่เผาผลาญใกล้หมดสิ้น ดวงตาเกิดความภาคภูมิลำพองพึมพำว่า วันเวลาที่ผ่านมา เรานับว่าสมมาตรปรารถนาในเรื่องนี้ทุกประการ ตอนนี้เทพกระบี่เสื้อแดงตายแล้ว ราชันขาวก็ถูกฆ่ากุมไว้ ยังมีผู้ใดขัดขวางเราอีกแสงไฟส่องต้องแผลคลุมหน้านางราชันขาวยืนอยู่ข้างนางพอดีมองทะลุแผลคลุมหน้า เห็นรอยแผลเป็นบนใบหน้านางราชันขาวตื่นตระหนกยิ่งแต่ยังไม่แตกตื่นตกใจเท่าคำพูดของเล่าหูหยิน ถามพล่องว่าอะไร แม่งชื่ออู้ตายแล้วหรือ ย่อมแน่นอน มันพบผ่านสีดาวมฤตยู ไหนเลยมีชีวิตรอดได้ สีดาวมฤตยูหรือ เล่าหูหยินกล่าวอย่างภาคภูมิ บอกกับท่านตอนนี้ก็ไม่เป็นไร สีดาวมฤตยูเป็นชุดลับเฉพาะที่เราฝึกอบรมขึ้น เช่นเดียวกับค่ายกลไร้วิญญาณนี้ นางเปล่งเสียงหัวเราะกล่าวว่า อาศัยคุมกำลังทั้งสองนี้ กอบกับยาสุขาลม ในโลกล่านี้ไหนเลยรับมือเราได้ ยามนั้นราชันขาวกลับเยือกเย็นลง รอจนเสียงหัวเราะของเล่าหูยินจางหายจึงกล่าว เฮียบุญโลกนี้ไม่ใช่โลกของคนคนเดียว บูลิมก็ไม่ใช่บูลิมของคนคนเดียว ท่านยึดครองบูลิมก่อกวนเป็นมหันตภัยร้ายแรงรับรองท่านไม่อาจบรรลุถึงจุดหมาย ไม่มีทาง ท่านตกอยู่ในเงื้อมือเรา เล่งเฉียวอูดถูกสีดาวมฤตยูฆ่าตาย จะมีผู้ใดสามารถขัดขวางเรา เราทราบว่าท่านไม่เห็นสินอุ้งอยู่ในสายตา แต่พลังการฝึกปรือของมัน หาเป็นรองท่านไม่ เล่าหูยินกล่าวอย่างเหยียดหยาม ราชินีเขียวเล่าสิงอุ้งนับเป็นอย่างไรได้ เพลงกระบี่ของนาง ยังห่างชั้นกับเรา อย่างน้อยเราทราบว่า ในโลกยังมีคนผู้หนึ่งสามารถขัดขวางท่านได้ ผู้ใดหรือเหียเล้งเล่าหูยินสถานเฮือกกล่าวว่าท่านหมายถึงพี่สาวเรา นางเสียชีวิตในวังเทพธิดา ได้20 กว่าปีแล้ว ผู้ใดบอกต่อท่าน เราเคยไปสอบถามเล่าสิงอุ้งในวังเทพธิดา นางได้รับคำสั่งอาจารย์ คุมขังเหียเล้งไว้ในวังเทพธิดาชั่วชีวิต ปลดปล่อยเหียเล้งหลบหนีออกจากวังได้นับว่าฝืนคำสั่งอาจารย์ นางไหนเลยบอกความจริงต่อท่าน เล่าหูยนขบคิดแล้วกล่าว หมายความว่าท่านล่วงรู้ร่องรอยของนาง ราชันขาวกล่าวว่า เราไม่ทราบตอนนี้นางอยู่ที่ใด แต่ทราบว่านางอยู่ร่วมกับผู้ใด เล่าหูหยินเงียบงันชั่วขณะพลันหัวเราะออกมากล่าวว่า นางคิดขัดขวางเราใหญ่กัน หากแม้นางล่วงรู้ปณิธานของเรา ต้องให้การสนับสนุนแน่นอน ราชันขาวกล่าวว่าหากนางพบผ่านท่านในตอนนี้ ต้องฆ่าท่านแน่นอน เพราะเหตุใด หรือนางยังตำหนิเราครั้งกระโน้น ราชันขาวกล่าวว่า ครั้งกระโน้น ท่านกับนางคิดครอบครองเล่งโหชัง และปักปลำทำร้ายนางรายคลา นางคำนึงถึงไมตรีเจ้ม่วยยินยอมให้ท่านหลายครั้ง แต่ตอนนี้ เล่าหูยินพลันรู้สึกตัวว่า ล้อเอียงเอียงและพวกยืนอยู่ด้านข้าง หากล่วงรู้ความหลังเมื่อ20 ปีก่อนจะบังเกิดอคติต่อนาง ดังนั้นกล่าวว่า โกเอี้ยงชัง ท่านกล่าวเหลวไหลอันใดราชันข่าวโกเอี้ยงชังยิ้มพลางกล่าวว่า เฮียบุญจนบัดนี้ท่านยังกริ่งเกรงนาง หากแม้นท่านล่วงรู้ ว่านางอยู่ร่วมกับเล่งโหชัง ไม่ทราบจะคาดคิดอย่างไร เล่าฮูหยินไม่รอให้มันกล่าวจบโบกสะบัดแขนเสื้อกระแทกใส่ราชันขาวถูกกี้สกัดจุดสองแขนก็เคลื่อนไหวไม่ได้ไม่สามารถต่อต้านหลบเลี่ยง ถูกพลังแขนเสื้อกระแทกปลิวกระเด็นไปดุจว่าวขาดปาน เล่าฮูหยินพุ่งตามติดไป ตะปบร่างราชันขาวจากกลางอากาศไม่ปล่อยให้ร่วงหล่นลงชั่วครู่ให้หลังราชันขาวค่อยคืนสู่สภาพเดิมเห็นเล่าฮูหยินรับร่างมันไว้กลับหัวเราะออกมา เล่าฮูหยินกล่าวเสียงเกลี้ยวกราด ท่านหัวเราะอะไร หากท่านเก่งกล้าสามารถใหญ่ไม่ฆ่าเรา เราบอกแล้วว่าเราไม่ฆ่าท่านในบัดดล เราจะค่อยๆเคี่ยวเข็นท่าน ราชันขาวเปล่งเสียงหัวเราะออกมากล่าวว่า เกรงว่าภายหน้า ท่านพอพบพานเล่งโหชัง มันจะค่อยๆเคี่ยวเข็นท่านจวบจนตาย เรารับรองว่า เมื่อถึงเวลานั้น เฮียเล้ง ไม่ปล่อยไว้ไมตรีให้กับท่าน ฮะ ท่านเข้าใจว่าเรานำพาต่อเล่งโหชังและเจเจเราหรือ ท่านย่อมไม่นำพาต่อพวกมันไม่เช่นนั้นท่านคงไม่ส่งคนฆ่าเล่งโชยอู้ เล่าฮูหยินอุทานดังอาร้องเพราะว่า ท่านหมายความว่าเล่งโชยอู้ ท่านลองคิดดู ทอดตาทั่วแผ่นดิน นอกจากเล่งโหชังและเฮียเล้งใครจะเป็นผู้ให้กำเนิดยอดฝีมือเยี่ยง เล่งโชยอู้ได้ เล่าฮูหยินนิ่งเงียบงัน ไม่ทราบครุ่นคิดอะไร ยามนั้น ดงไผ่ทั้งหลังถูกเผาไหม้หมดสิ้นแสงไฟอ่อนโทรมลงราชันขาวเห็นสายตาของนาง คล้ายแปรเปลี่ยนเป็นสีเทามน แสดงว่าจิตใจของนางพลุ่งพล่านยิ่ง จึงกล่าวว่า ตอนนี้ท่านสมควรภาวนาว่า สี่ดาวมฤตยูอะไรนั่นไม่สามารถฆ่าเล่งโชยอู้ กลับถูกมันฆ่าทิ้งไม่เช่นนั้น เล่าฮูหยินตวาดว่าหยุดปาก เห็นราชันขาวปิดปากลงจึงกล่าวโก้เอี้ยงชัง ท่านทราบได้อย่างไรว่าเล่งโชยอู้เป็นบุตรของเล่งโหชัง เห็นเล่งโชยอู้บอกต่อเราเองไหนเลยผิดพลาดได้เล่าฮูหยินถามอีกว่าท่านเมื่อทราบว่ามันเป็นบุตรของเล่งโหชังเมื่อครู่ชนายปราบมือกับมัน เมื่อครู่เราไม่เป็นตัวของตัวเอง ไม่เป็นตัวของตัวเองหรือราชันขาวกล่าวว่า ท่านก็ทราบว่าเล่งโหชัง เป็นอัจฉริยะที่เด่นล้ำสุดของวังราชันราชินี หากไม่ใช่เพราะเจเจท่าน ตำแหน่งราชันขาว รับรองไม่ตกถึงมือเรา เราทราบแต่ตอนนี้เราไม่นำพามัน ครั้งกระโน้น เล่งโหชังถูกอับไปหีออกจากวังราชันราชินี เคยสาบานว่าสักวันหนึ่ง จะบัญญัติกระบวนท่ามุ่งทำลาย10กระบี่ไพศาล ท่านคงทราบเรื่องนี้กระมัง เล่าหูหยินกล่าวเสียงเย็นชา ทราบแล้วจะเป็นไรคืนนี้เล่งโชยอู้ใช้กระบวนท่าเหล่านั้นโค่นเราพ่ายแพ้ อะไรท่านพ่ายแพ้ในเงื้อมือมันแล้วหรือไม่ผิดหากไม่ใช่กระบี่เราถูกมันฟันหักสะบั้น กอบกับสูญเสียกำลังภายในมากเกินไป ท่านไหนเลยฆ่ากลุ่มเราได้ง่ายได้ เล่าหูหยินเงียบงันไม่ส่งเสียง แสดงว่าเชื่อคำพูดของมันแล้ว ราชันขาวกล่าวอีกว่า ขอบอกตามความสัตย์ เราไม่เชื่อว่าสี่ดาวมฤตยูของท่าน สามารถทำอย่างไรเล่งเฉยอู้ได้ ตอนนี้เกรงว่าถูกมันฆ่าทิ้งแล้ว เล่าหูเย็นกล่าวเสียงเย็นชา ข้อนี้ท่านไม่ต้องยังคาดคำนวณ พวกเราไปชมดูด้วยกันจะทราบเอง ราชันขาวกล่าวอีกว่า ท่านทางที่ประเสริฐ เฝ้าอธิษฐานให้เล่งเฉยอู้ปลอดภัยไร้อันตราย ไม่เช่นนั้นรอจนเล่งหัวชังและเหียเล้งสอหาท่าน ท่านก็ยุ่งยากมากแล้ว เราสมควรได้คิดแต่แรกว่า เล่งเฉยอู้เป็นบุตรของเล่งหัวชังจึงถูกต้อง เราก็ประหลาดใจ คนชาญฉลาดเช่นท่าน ไฉนไม่ทันฉุกคิดถึงเรื่องความนี้ เล่าหูยินพันขบกลามกล่าวว่า โกยิ่งชัง ท่านไม่ต้องกล่าวมากความ ต่อให้เล่งเฉยอู้ถูกเราฆ่าทิ้ง เราก็ไม่นำพาปารม ท่านอย่าได้ปากแข็งแล้ว ท่านสังหารหลานชายตัวเอง ยังมีหน้าพบผ่านบิดามารดามัน เฮ้อท่านกล่าววาจาไร้สาระมากมายป่านนี้ ที่แท้มีเจตนาใด ราชันขาวยิ้มพลางกล่าวว่า ครั้งกระโน้นพวกเราเคยร่วมมือกัน ใหญ่ไม่ร่วมมือต่อไป กล่าวไปกล่าวมาที่แท้ท่านมีจุดประสงค์เช่นนี้เอง นี่แล้วแต่ท่านจะอย่างไรสิทธิ์ขาดในการตกลงใจอยู่ที่ท่าน เล่าหูยินขบคิดแล้วกล่าว เล่าสิมอุ้งเล่า นางกักตัวเองอยู่ในวังเทพธิดา เราไม่ได้พบผ่านนางเนิ่นนานปีแล้ว เล่าหูเย็นพลันแค่นเสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า ท่านอย่าได้เพ้อฝันไป เราไม่ปล่อยปละเราเว้นท่านโดยง่ายดาย กล่าวจบงอนิ้วดีดพุ่งพลังดัชนีสายนี้ จี้ใส่จุดสลบของมันราชันขาวไม่สามารถหลบเลี่ยงได้ถูกดัชนีจี้ใส่ ล้มลงสิ้นสติไป จบบทที่35